ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอของชอบอาร์เนอร์เกรดก่อนเกมเปแอสเชพบลิเวอร์พูลวันพุธที่ 5 มีนาคมยังเป็นอีกวันที่เป็นโปรแกรมของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก ซึ่งหนึ่งในคู่ที่ลงเตะกันวันนี้คือเกมที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเปิดรังปาร์คเดอะแพรงเจอกับลิเวอร์พูล นี่ถือเป็นการเจอกันระหว่างจ่าฝูงของลีกเอิงกับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกแถมทั้งสองทีมยังมีเกมรุกที่โดดเด่นพอๆกันด้วยซึ่งเราจะมาพูดถึงเกรดเพื่อเป็นการรับกระแสเกมนี้กัน การเผชิญหน้ากัน นี่ถือเป็นครั้งที่ 3 เท่านั้นที่คู่นี้จะได้เจอกันในเกมระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดย 2 หนก่อนหน้านี้เกิดขึ้นในรอบแบ่งกลุ่มของฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ผลัดกันชนะไปทีมละ 1 หน โดยวันที่ชนะนั้นต่างฝ่ายต่างก็ได้เล่นในบ้านของตัวเอง ขณะที่หากนับรวมเกมระดับทั่วยุโรปแบบทุกรายการแล้วล่ะก็ นี่ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 1996 ถึง 1997 ที่คู่นี้ได้เจอกันในรอบน็อกเอาท์ของเกมทั่วยุโรป โดยตอนซีซั่น 1996 ถึง 1997 เป็นการเจอกันในรอบรองชนะเลิศของรายการคัพวินเนอร์คัพ ซึ่งหนนั้นปารีสผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ จากการชนะด้วยสกอร์รวม 3-2 เปแอสเชเครื่องแรงอย่างที่รู้กันดีว่าก่อนลงเล่นเกมนี้ปารีสเก็บชัยในเกมแชมเปี้ยนลีกได้ถึง 5 นัดติดต่อกัน และหากเกมนี้พวกเขาชนะได้อีก มันก็จะทำให้ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 1994 ถึง 1995 ที่พวกเขาชนะในศึกชิงถ้วยบิ๊กเอียร์ได้อย่างน้อย 6 นัดติดต่อกัน สถิติรับมือทีมเยือนจากอังกฤษ ที่ผ่านมาปารีสเคยเปิดบ้านเจอกับคู่แข่งจากอังกฤษทั้งหมด 15 ครั้งด้วยกันผลก็คือพวกเขาเก็บชัยได้ 6 หน โดยที่เหลือแบ่งเป็นการเสมอ 5 เกมกับแพ้ 4 ครั้ง ผลงานการเจอกับทีมจากฝรั่งเศส 5 เกมหลังสุดที่ไปเยือนทีมชาติฝรั่งเศสในเกมทั่วยุโรปนั้นลิเวอร์พูลไม่เคยกลับบ้านพร้อมกับชัยชนะได้เลย แบ่งเป็นการเสมอ 2 นัดกับแพ้ 3 หน โดยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้ชัยจากแดนน้ำหอมคือ เดือนกันยายนปี 2008 ที่บุกไปชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ 2-1 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม อย่างไรก็ตามอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลมีสถิติที่ยอดเยี่ยมเวลาเจอกับคู่แข่งจากฝรั่งเศส เพราะยังไม่เคยแพ้เลยจากทั้งหมด 3 นัดในรายการระดับเมเจอร์ของฟุตบอลทั่วยุโรป แถมยังเป็นการเก็บชัยได้ 2 หนอีกต่างหาก มากินยอสซาร่าลุ้นทาบรุ่นพี่ ถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาดมากินยอสก็น่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับปารีสในเกมนี้ ซึ่งมันจะทำให้เขาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมแชมเปี้ยนลีกแตะหลัก 100 นัดพอดิบพอดี และทำให้เขาถือเป็นแข้งชาวบราซิเลียนคนที่ 4 ที่ได้เป็นตัวจริงในเกมแชมเปี้ยนลีกเยอะขนาดนั้น ต่อจากโรเบโต คาร์ลอส 120 เกม ดานี่ อัลเวส 108 เกม และเตียโก ซินวา 100 เกม ในทางกลับกันโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็จะได้ลงเล่นเกมฟุตบอลทั่วยุโรปให้กับลิเวอร์พูลเป็นนัดที่ 84 ซึ่งมันจะทำให้เขาขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 6 ร่วมในชาร์ตนักเตะที่ลงเล่นเกมทั่วยุโรปให้กับลิเวอร์พูลมากที่สุดตลอดกาลเท่ากับเปเป้เรนาอดีตนายด่านชาวสเปนิช หงส์ยังห่างสล็อตยันราชันทีมดีสุดในยุโรปอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลปฏิเสธคำชมจากคู่แข่งที่บอกว่าพวกเขาคือทีมที่ดีสุดในยุโรปพร้อมชี้ตำแหน่งยังเป็นของเรอัลมาดริดจากการคว้าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลก่อนหงส์แดงจบลีกเฟสอันดับหนึ่งและหลุยส์ เอ็นรีเก้เฮดโค้ชปารีสแซงต์แชร์กแมงคู่แข่งรอบน็อกเอาท์ชมก่อนเกมเป็นทีมที่ดีสุดในยุโรปตอนนี้อย่างไรก็ตามสล็อตเห็นต่างมองไปที่ราชันชุดขาวแชมป์เก่าซึ่งเพลย์ออฟชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้จนได้ไปต่อในรายการ มันคือคำชมที่ทำให้รู้สึกดีมากแต่ผมคิดว่าทีมที่ดีที่สุดในยุโรปตอนนี้ยังเป็นเรอัลมาดริดโค้ชชาวดัตช์กล่าวก่อนเลกแรกที่ปาร์คเดอะแพงเหตุผลคือมาดริดเป็นผู้ชนะรายการนี้ในปีก่อนบางคนอาจเห็นต่างไปแต่สำหรับเราทีมที่ดีที่สุดในยุโรปจำเป็นต้องได้แชมเปี้ยนลีกเรายังห่างไกลจุดนั้นมากเราจะเริ่มต้นด้วยเกมที่ยากมากในวันพรุ่งนี้และหากเข้ารอบได้ก็ยังมีเกมยากรออยู่อีกหลายนัด ฝั่งเปแอสเชจ่าฝูงลีกเอิงไม่แพ้ใครมาตั้งแต่พฤศจิกายนปีก่อนและหากนับ10เกมหลังสุดทุกรายการยิงรวมกันถึง40ประตู เรามีตัวเลือกคือเจอเบนฟิก้าหรือเปแอสเชทุกคนที่ดูฟุตบอลในช่วงหลายเดือนหลังจะบอกว่าเราอยากเจอเบนฟิก้ามากกว่าสล็อตกล่าวต่อทุกคนคงเห็นตรงกันเปแอสเชคือหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของยุโรปเราต้องยอมรับผลจับสลากการประกบคู่แบบนี้สามารถเกิดขึ้นในรูปแบบเก่าได้เช่นกัน พรุ่งนี้เราจะได้เห็นว่าเปแอสเชจะเป็นฝ่ายบุกใส่และทำให้เราเจอความยากลำบากเหมือนในเกมกับแมนซิตี้หรือเราจะสามารถครองบอลได้ดีเพื่อเล่นด้วยสไตล์ที่เราทำได้ในหลายนัดก่อน แมตต์ เอลิสันรายงานว่าจับตาดูยานคูบามินเตแนวรุกวัย 20 ปีจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนให้ดีจากนี้เพราะนี่อาจจะกลายเป็นปีกที่ขึ้นมาเป็นตัวเต็งในความสนใจของทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้มีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ทำการเฝ้าติดตามดูการพัฒนาของมินเตมาตลอดในฤดูกาลนี้กับทางไบรตันโดยผลงานของเขาก็คือลงเล่นในลีกไปแล้ว 22 เกมยิงไป 5 ประตู 3 แอสซิสต์ถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งในตำแหน่งปีกที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวนอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือมินเตเคยร่วมงานกับอาร์เนอร์ที่เฟยนูร์ดในฤดูกาลที่แล้วโดยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดยลงเล่นในลีกไป 27 เกมยิงได้ 11 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์นับว่าเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของเฮดโค้ชชาวเนเธอร์แลนด์เลยสำหรับฤดูกาลที่แล้วคงไม่แปลกใจหากว่าลิเวอร์พูลจะมีความสนใจและมองว่ามินเตอาจจะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในอนาคตข้างหน้านี้เพราะด้วยตำแหน่งและความสามารถของเขาอาร์เนอร์น่าจะรู้ดีกว่าใครเพราะเขาเป็นคนปั้นให้ดาวรุ่งรายนี้ยกระดับความสามารถของตัวเองจนขนาดไบรตันยอมจ่ายค่าตัวของเขาในราคา 30 ล้านปอนด์สำหรับดาวรุ่งอายุ 20 ปีให้กับนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเลยทีเดียว นับว่ายานคูบามินเตนี่เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าสนใจเลย ส่วนตัวเองก็ตามเขามาตั้งแต่เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว และในฤดูกาลนี้ก็น่าสนใจเลยในการแสดงความสามารถของเขาออกมา แต่ข้อเสียของเขาก็คือยังมีประสบการณ์น้อยไปหน่อยและมีอาการบาดเจ็บนิดๆ แต่แน่นอนว่าอายุแค่ 20 ปียังสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลมาก และที่สำคัญอาร์เนอร์มีคู่มือในการใช้งานเขา และสามารถพัฒนาไปได้อีกเยอะมากๆแน่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือโดยปกติแล้วไบรตันไม่ค่อยซื้อใครในราคาแพง และยิ่งเป็นดาวรุ่งด้วยพวกเขายิ่งไม่ค่อยซื้อเลย แต่สำหรับมินเตยอมจ่าย 30 ล้านปอนด์ให้นิวคาสเซิลนี่ไม่ธรรมดาแล้วจริงๆนะครับ แพทริกแบเกอร์จากสกายดอยช์แลนด์รายงานว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของเจมี่ไบโนกิตเทนปีกดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นเรื่องจริง หงแดงกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกเพิ่มเข้ามาสู่ทีมของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ และดูเหมือนว่าคะแนนความสามารถของปีกชาวอังกฤษวัย 20 ปีรายนี้จะได้รับเอาไว้สูงอย่างมากเลยทีเดียว และมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวเขาไปร่วมทีม แต่อาจจะต้องเป็นเรื่องยากมากขึ้น เมื่อดอร์ทมุนด์ตั้งราคาค่าตัวของกิตเทนเอาไว้ที่ 100 ล้านยูโรเลยทีเดียวสำหรับซัมเมอร์นี้ มาติน ฮาร์ดี้นักข่าวสายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจากเดอะไทม์ยืนยันว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของอเล็กซานเดอร์ อีซักจริง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดรู้ดีถึงความสนใจที่ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปรวมไปถึงทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกที่มีความสนใจในตัวของกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย 25 ปีของพวกเขา และตั้งใจที่จะหารือกับผู้เล่นและเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาเกี่ยวกับอนาคตของเขาในช่วงซัมเมอร์ไม่มีอะไรมารับประกันได้ว่าอีซักจะยังอยากที่จะอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไป หลังจากที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าเขาต้องการคว้าแชมป์ลีกและแชมป์รายการใหญ่ๆในยุโรป ซึ่งแน่นอนว่าการอยู่กับสาลิกาดงต่อไปน่าจะเป็นเรื่องยากมากที่จะทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลเตรียมที่จะเปิดการเจรจาในเรื่องอนาคตของเขาในทันที ที่ฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง เพื่อทำให้ทุกอย่างในเรื่องอนาคตของเขาให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น อเล็กซ์ คุกนักข่าวชั้นนำของทอล์กสปอร์ตยืนยันตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลได้พบกับเอเย่นต์ส่วนตัวของมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายของบอร์นมัธแล้วลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของเคอร์เคสมาตลอดจากที่ผ่านมา และมีรายงานว่าพวกเขาได้ทำการเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้มาตลอดในฤดูกาลนี้ และเชื่อว่าด้วยศักยภาพของเขาจะเข้ามาแล้วทำให้ทีมนั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากตามรายงานระบุว่าแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีวัย 21 ปีเพิ่งจะทำการเปลี่ยนเอเย่นต์ของเขาเมื่อเร็วๆนี้ และเขากำลังใช้ตัวแทนคนเดียวกันกับเฟเดริโก เคียซ่าแนวรุกของหงแดงอีกด้วย ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อทำการคว้าตัวเคอร์เคสมาร่วมทีมในทันทีที่ตลาดซื้อขายเปิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามข่าวก่อนหน้านี้บอร์นมัธตั้งราคาค่าตัวของเคอร์เคสเอาไว้ที่ 40 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ไมค์แมกรัตนักข่าวจากเดอะเทเลกราฟเปิดเผยว่ามิลอส เคอร์เคสได้ทำการแจ้งกับบอร์นมัธต้นสังกัดแล้วว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้และแน่นอนว่าปลายทางที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากที่สุดก็คือลิเวอร์พูลเนื่องจากว่าทีมจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกมีความสนใจและเฝ้าติดตามดูการพัฒนาของเขามาโดยตลอดจนถึงตอนนี้และเขายังได้รับการประเมินความสามารถในตำแหน่งแบ็กซ้ายนี้เอาไว้สูงอย่างมากเลยทีเดียวบอร์นมัธรู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะห้ามแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีไม่ให้ย้ายออกจากทีมไปได้และพวกเขาต้องการเงินค่าตัวของเขาไม่ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เดวิดแอนเดอร์สันนักข่าวจากมิเรอร์สปอร์ตเปิดเผยว่าตอนนี้เชลซีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและบอร์นมัธเป็น 3 ทีมที่กำลังพยายามแข่งขันกันเพื่อคว้าตัวควีวินเคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูเบอร์ 2 ของทีมลิเวอร์พูลไปร่วมทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้และดูเหมือนว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะทำการขายนายทวารสำรองทีมชาติไอร์แลนด์วัย 26 ปีรายนี้ออกไปจากทีมแล้วเช่นกันหลังจากการย้ายมาของจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ในหน้าร้อนนี้และนั่นทำให้เขาไม่มีที่อยู่ในทีมอีกต่อไป ลิเวอร์พูลได้ทำการประเมินค่าตัวของเคลเลเฮอร์เอาไว้ที่ประมาณ 30-40 ล้านปอนด์แต่นักเตะเชื่อว่าเขาสามารถที่จะย้ายออกจากทีมได้ในราคาที่น้อยกว่านั้นเนื่องจากเหลือสัญญา 1 ปีเท่านั้นและการย้ายออกด้วยค่าตัวที่น้อยลงก็จะทำให้โอกาสในการย้ายออกจากทีมไปเพิ่มขึ้นอีกด้วยหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ